โอ้ รอดหรือเปล่าครับ โอ้ สบายสบายเลย แมคโครปัดไว้ แจ๋ว เอาแล้วครับ รถพี่โจ๊ะ ต่อเพิ่มเสริม ไหวหรือเปล่า เมื่อวานฝนตกครับ วันนี้ผมนอนบ่อครับ เริ่มงานแต่เช้า โอ้ น้ำเต็มเลย จะวิ่งได้ไหมเนี่ย รอชมครับ แป๊บเดียวเต็มนะครับ 140 ถ้า 120 ก็จะนาน ไม่นานหรอก ก็ห่างกันประมาณ 3 บุ้งกี๋นะ เวลาตักผมจะนั่งดู มันจะเข้าพร้อมกันนะครับ เวลาวิ่ง คันหนึ่งจะเข้า 140 คันหนึ่งจะเข้า 120 ผมก็นั่งดู ส่วนมากคันที่เข้า 140 จะเสร็จก่อนตลอด เพราะว่าเร็วกว่านะครับ บุ้งกี๋พอๆ กันแหละ บุ้งกี๋ห่างกันแค่ฟันเดียวมั้ง โอ้ ฝั่งนี้เอาแต่ขี้ตมเลย โอ้ ขี้ตมล้วนๆ ครับ <laughs> แบบนี้ <laughs> แบบนี้เทมันชอบติดตูด โอ้ จัดเต็มครับ ว้า เรียบร้อย โอ้โห ชิดมาฝั่งนี้หน่อย ชิดฝั่งนี้หน่อยพี่ โอ้ ไม่รอดครับ โอ้ แมคโครลงมา ต้องเอาแมคโครลงมาครับ อันนี้น่าจะเที่ยวที่ 2 ของวันนะครับ เฮ้ย แกบอกให้ถอยไปเบียดฝั่งนี้หน่อย ถอยไปสุดเลย โอ้ เบียดฝั่งนี้หน่อยพี่ ฝั่งนี้มันจมครับ ไปไม่ได้ ทั้งจมทั้งลื่น <laughs> เดี๋ยวเรามาดูรถแรงครับ <laughs> จะรอดหรือเปล่า เลย โอ้ สบายสบายเลยครับ โอ้ เต็มขาเลย <laughs> โอ้ แม่ โอ้ โดนจารย์ไข่แกล้งแล้วครับ โอ้เข้าตรงนี้เลย ไปทางไหนไปทางไหน เลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยน ทางนี้จะออกยากกว่าทาง Mark II นะครับ โอ้ออกไม่ได้แน่นอนเลย ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอดเที่ยวนี้จมแน่นอนครับ รอชมว่าจะจมหรือว่าจะไปได้ <laughs> แต่ว่ามาผิดลายนะครับนี่ ถ้าหักเลี้ยวก็น่าจะพ้นนะแต่ล้อหน้าน่าจะลงแน่นอน <coughs> ล้อหลังน่าจะรอดแต่ล้อหน้าน่าจะลง แป๊บเดียวเต็มนะผมว่าโอ้เพราะมันก็ไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วนะผมว่าแต่ถ้า200อ่ะมันจะเร็วมาก200โอ้รถดำวิ่งไม่ทันแล้วนี่เรียบร้อยแต่รอดหรือเปล่าเลยไม่รอดแน่นอนครับโอ้ไปได้เฉยอะไม่ได้ได้ไงฮีโน่เอาเขาไม่อยู่จริงๆแรงแรงโอ้ไปคันแล้วครับวันนี้น่าจะมันมากโอ้ขึ้นกันตามเลย แต่ละคัน โอ้ ท่อนี่ไม่ยอมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู 7E กันบ้าง รอดเปล่า 7E พี่ออฟครับ สายดีด รอดหรือร่วง โอ้ แต่ผมว่าฝั่งนี้ใส่เยอะเหมือนกันนะครับ ถึงไอ้ล้นจงอางเลยอะ ดินมันไม่ค่อยหนักครับ นี่หนักอยู่ดินนี้นี่ ไม่ใช่เบาๆ นะ แต่ฝั่งนู้นหนักกว่า เพราะว่าอมน้ำครับ ขี้ตม นี่ มีแถม มีแถม เลย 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 โอ้ เอาไม่อยู่ โอ้ สบายสบาย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ โอ้โห สุดจัดจริงๆ แต่ละคัน